หวาน
อ๋อจุ๊บมันมีก่อน
ซูซูมาซูล้าง เดี๋ยวมาให้ดูซูล้าง
อ๋อเดี๋ยวซูล้างเดี๋ยวมาให้ดู
หวาน
ซูล้าง
หวาน หวาน
ยูยูล้างด้วยอ๋อยูยู
อ๋ออยู่อยู่ล้างอ๋ออยู่อยู่ล้างค่ะ
เราฟังไม่เข้าใจ
ดูล้างเหรอคะ
ไง
นี่ไงอ๋อนู่นทำไม่เลยเลยนี่นี่นี่
นี่ไง เก่งลูกเก
โอเก่ง่
ง
อ๋อถ้าทำด้วยอ๋อถ้าทำด้วยอุ้ย
เก่งมากลูกเก่งมากค่ะเก่งมาก
โอ้ ย ถ้าทำด้วยอุ้ยช่วยไหม้
โอ เก่งที่สุดลูก
อ๋อถ้าล้างก่อนแล้วก็เอามาดูอู้เห็นไหมนู่นพี่ชูมาแล้ว
เต้าก็ล้าง โอ้ยในตะกร้าใกล้หมดแล้วว่า
อยู่
อ่าดูอะไร
อ่ะ
หวาน
อ๋อจุ๊บมันมีก่อน
ซูซูมาซูล้าง เดี๋ยวมาให้ดูซูล้าง
อ๋อเดี๋ยวซูล้างเดี๋ยวมาให้ดู
หวาน
ซูล้าง
หวาน หวาน
ยูยูล้างด้วยอ๋อยูยู
อ๋ออยู่อยู่ล้างอ๋ออยู่อยู่ล้างค่ะ
เราฟังไม่เข้าใจ
ดูล้างเหรอคะ
ไง
นี่ไงอ๋อนู่นทำไม่เลยเลยนี่นี่นี่
นี่ไง เก
โอเก่
งลูกเก่ง
อ๋อถ้าทำด้วยอ๋อถ้าทำด้วยอุ้ย
เก่งมากลูกเก่งมากค่ะเก่งมาก
โอ้ ย ถ้าทำด้วยอุ้ยช่วยไหม้
โอ เก่งที่สุดลูก
อ๋อถ้าล้างก่อนแล้วก็
เต้าก็ล้าง